เอาเราสลับไปดูที่โคราชนะคะ ที่นั่นก็มีกรณีที่มีวัยรุ่นคนหนึ่งเขามาปาระเบิดใส่วิทยาลัยชื่อดังของโคราช
อืม
แล้วก็ทราบตัวแล้วก็คือเป็นนักศึกษาสารพัดช่าง คือเป็นอดีตนะนักศึกษาสารพัดช่างของโคราชเขาบอกว่าที่เขามาปาระเบิดแบบนี้เพราะว่าจะแก้แค้นให้กับรุ่นน้อง
อืม อ๋อ ค่ะ โอ้ มาล้างแค้นกันอีกแล้ว
ที่เคยถูกทำร้ายใช่ในลักษณะนั้น
กันอีกแล้วนะ
คือล่าสุดก็รวบตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเห็นบอกว่ามีกล้องวงจรปิดที่จับพฤติกรรมจังหวะที่ก่อเหตุได้ชัดเจนด้วย เราลองไปดูกันค่ะ จากกล้องนี้นะคะ เป็นกล้องหน้าวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา บันทึกภาพเหตุการณ์นี่ในวงแดง
ค่ะ
นี่ปาระเบิดไปแล้วสองรอบด้วยกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก มกราคม และกลางวันแส
โอ้โฮ
กๆเลย
ควันโขมงเลยนะอุ๊ย
นี่คือเที่ยงตรงนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงเวลานี้คนพลุกพล่านเลยค่ะ จู่ๆนี่ชายวัยรุ่นในวงแดงตรงนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ปาระเบิดกลางถนน คือปาลงถนนเลยหนึ่งลูก ก่อนที่จะขี่เลี้ยวมาทางซ้าย แล้วก็ปาใส่อาคารอีกหนึ่งลูก เหตุการณ์นี้ทำให้นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา ได้รับบาดเจ็บสองรายนะคะ ส่วนอาคารได้รับความเสียหายกระจกแตกร้าว แล้วก็เนี่ยร้านค้าที่อยู่ใกล้เคียง ก็ถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหายไปด้วยล่าสุดพันตำรวจเอกสุทธินันท์คงแช่มดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไล่ล่าตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุเป็นการเร่งด่วน เนื่องจากนี่เป็นคดีอุกอาจนะคะ ก่อเหตุกลางเมือง และต่อมาชุดสืบสวนก็ได้แกะรอยตามเส้นทางหลบหนี จนกระทั่งจับกุมผู้ก่อเหตุได้ในที่สุด ในระหว่างที่เขาไปซ่อนตัวอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งในตัวเมืองโคราชเป็นวัยรุ่นชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ซึ่งอ้างว่าเป็นอดีตเด็กวิทยาลัยเทคนิคนครโคราช หรือว่าวิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา คือเขาสารภาพนะคะ บอกว่าก่อเหตุปาระเบิดเนี่ย เพราะต้องการแก้แค้นให้กับรุ่นรุ่นน้องที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้
อืม
ส่วนระเบิดคือณตอนนี้ยังไม่ทราบที่มาที่ไปไปเอามาจากไหนยังไง
ค่ะ
อยู่ระหว่างตรวจสอบอีกครั้ง แล้วก็พบว่านี่วัยรุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้เขามีประวัติป่วยทางจิตด้วยนะคะ
อ๋อ ป่วยทางจิตด้วย
เออมีประวัติรักษาตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามแหล่งข่าวที่เป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา เปิดเผยอย่างนี้ว่าตอนนี้นักศึกษาของสถาบันที่บอกว่าได้รับบาดเจ็บสองคนนะคะ อาการปลอดภัยแล้ว ส่วนสาเหตุในครั้งนี้คาดว่าเกิดจากความแค้นของกลุ่มนักศึกษาสองสถาบันที่มีการกระทบกระทั่งมาโดยตลอด แล้วก็เคยเกิดเหตุการณ์วัยรุ่นมาปาระเบิดหน้าวิทยาลัยแห่งนี้แล้วสามครั้ง รวมถึงมาก่อกวนปาหินใส่กระจกป้อมยาม มีการชกต่อยกันแล้วก็ข่มขู่กันเป็นประจำ ซึ่งทางผู้บริหารวิทยาลัยสามารถควบคุมได้เฉพาะในรั้วเท่านั้นนะนะ แต่เขาบอกว่า อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนอกรั้ววิทยาลัยไม่สามารถควบคุมได้ ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง โดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะคะ กับวัยรุ่นที่ก่อเหตุ เพื่อการป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นอีกในอนาคต
อืม
เท่ากับว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นด้านนอกรั้ววิทยาลัยก็ต้องฝากตำรวจในการกวดขันนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ นี่ แล้วก่อเหตุอุกอาจด้วยนะ
อืมเดี๋ยวกลางวันด้วย
แล้วสาเหตุเนี่ยก็มาจากเดิมๆ คือล้างแค้นให้รุ่นน้อง
ใช่ค่ะ แก้แค้นกันไปกันมา
อ๋อ ก็มันก็ไม่จบนะคะ อ่ะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าทางคดีกัน
อืม